ค่ะ โอ้ยสาวหลาของอีแม่เนี่ย อู้ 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 อู้น้องณลินชอบเล่นมากค่ะ สาม
I can finally claw people now.
Flower.
โอ้ โอ้
Ooh, you look so grim and reapery.
โอ้ Daddy look at that my look at that
Hey.
Really อุ๊บ ใบไม้ร่วงจะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะหลังจาก อากาศ ร้อนอยู่อาทิตย์หนึ่งนะคะวันนี้ก็กลับมาหนาวเย็นอีกเช่นเก่าค่ะแม่บ้านจะ ดูขนาดดอกไม้ยังบานเหลืองฤดูเนาะค่ะแม่บ้านจะมาเก็บสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะหน้าบ้านเช่นเก่าค่ะ วันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ ใบไม้ร่วงจะหมดแต่ว่าสตรอเบอรี่นี่ออกมาให้ได้เก็บจน ดูค่ะไม่ได้พูดเล่นนะคะเห็นไหม ร่วงจะหมดละ นี่วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ดวันฮาโลวีน เก็บสตรอเบอรี่ ออกมาให้เก็บได้เรื่อยๆนะคะสตรอเบอรี่นี่ลูกสวยงามเลยเห็นไหมคะ หิมะตกก็คือหยุดเก็บ หิมะตกก็คือหยุดเก็บเนาะค่ะเนาะเนี่ย ปลูกสตรอเบอรี่หน้าบ้านนี่ก็ดีอีกอย่างนี่แหละค่ะ ปูด บินคักเนาะอีกาก็ได้ ได้เก็บตลอดค่ะ สามลูก ขณะนี้ยังจอดอกออกมาอีก มีแต่ลูกน้อยๆงามๆเพราะว่าอากาศแบบว่า ยังไงล่ะอย่างที่แม่บ้านบอกเนาะอาทิตย์วังหันนะ อุ่นมากค่ะอากาศ ร้อนเลยทีเดียวค่ะ แม่บ้านดูเนี่ยบางใบก็ เหลืองแล้วนะคะ โอ้ยดูดู เนี่ยค่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะสตรอเบอรี่หน้าบ้านนี่ จนจะสิ้นปีเลยจนจะเข้าเดือน เนี่ยค่ะ โอ้ยเนี่ย ดอกไม้เนี่ยค่ะ จากสีพีชเนาะค่ะก็จนแห้งแล้วค่ะ สตรอเบอรี่นี่ออกมาเรื่อยๆ ไปมีที่ดินปลูกผสมผสานกันไปโลดค่ะเพื่อนๆค่ะได้กินแท้ได้เก็บแท้ค่ะสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ จนหน้าหนาวแล้ว ยังมีให้เก็บเรื่อยๆ อืม ลูกนี่ ลูกนี่ดู ดูค่ะยวงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหมคะ เอ้ยบ่ได้คุยบ่ได้โม้ค่ะบ่ได้โม้บ่ได้โม้บ่ได้โม้เนี่ยบ่ได้โม้นารินก็จนเลิกเรียนมาแล้วเนี่ย วันนี้น้องนารินก็แต่งชุดฮาโลวีนเพราะว่าวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเดือน วันสุดท้ายของวันฮาโลวีนเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดูค่ะแม่บ้านบ่ได้พูดเล่นอีหลีค่ะ เพิ่นออกลูกขยายพันธุ์มาให้เฮาเก็บตลอดค่ะนารินแม่เก็บให้ให้ลูกอ่ะโอ้ยเห็นไหมคะโอ้ย ถือเอาถ้วยลูกถือเอาโอ้ยเนี่ยค่ะ Have fun today, my dear. น่ะกินแล้ว
I kind of wish Daddy drive us, but he got cookie instead.
นั่นแหละนาริน มา
Let's just go and I have something to show you that's in this bag.
อู้
And also I tried to open a goodie bag, but it like broke, so.
โยโย โยโย อืมค่ะวันสุดท้ายแล้วอินเลิกเรียนมาแม่บ้านเก็บสตรอเบอรี่รอเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ โอ้ย อันซ้อนสตรอเบอรี่นะคะ ดูดอกไม้ก็ยังงามอยู่ค่ะ
Let's go in.
Let's go, my dear. Come on.
Then I have something to show you.
น้องไดรินมีของมาจากโรงเรียนจะโชว์มามี จะให้มามีดูค่ะ Hey darling, my sweet girl. <laughs> Again, my dear. Again. Oh my goodness. Oh my. Oh. Oh.
There's a snake in the slime.
น้องณลินมีเนี่ยค่ะ มีงูเนี่ยค่ะหูว่าแม่บ่ชอบงู นางอยากจะโชว์งูโอ้ยคักหลายลูกก็ได้ มีการแกล้งแม่อีกต่างหากเนาะคักแฮงของที่ณลินได้มาวันนี้ค่ะ จะโชว์แม่นะคะโอ้ยโอ้ยของเด่น อยากโชว์มามี เข้าบ้านเข้าบ้านมามีจะโชว์ something มาสั่นโอ้ยฝรั่งหน่อยของแม่ปางอ่า เปิดไฟแล้วแจ่มกว่าเดิมตะกี้บ่ได้เปิดไฟเพราะว่านอกบ้านมืดๆครึมๆเนาะค่ะเนาะขนมนะคะเนี่ยเพื่อนๆค่ะ ขนม นม candy น้องณลินอืมอู้เนี่ย แกล้งแม่เหมือนกันนะคะ เนี่ย แกล้งแม่เหมือนกันค่ะณลินอู้น้องณลินได้มาวันนี้อู้อู้อู้ look at that jumping. ของเล่น ของเล่นณลินได้มาจากโรงเรียนวันนี้นะคะอ้าวคือชอบนะ What about right here, darling? Oh, there, there. Mm. Oh. <laughs> Oh, look at that finger, Lin. Finger. อืมโอ้ย ไปก่อนค่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกันลูก บ๊าย เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อุ้ย อุ้ย แค่นี้ละโอ้ย ไปอีหลีละค่ะ